สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ มาพบกับพี่เบียร์นะคะ พี่เบียร์คนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมก็ บ้าคือเก่าละ <laughs> สวัสดีค่ะมื้อนี้พี่เบียร์จะพามากินป่นนะคะ ป่นกบ ป่นกบใส่เอ่อป่นกบ กินกับ อ่าหมากเอียงก็เฮิรน มะระมะระขี้นกนะคะมะระขี้นก แล้วก็จะมีอ่า เขาเอิ้นอิหยังนี่ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวลืมธงนะคะ แล้วก็มี ลวก ลวกดอกแคลวกดอกแคแล้วก็จะมีลวกอ่า ยอด ยอดบักอื้อค่ะ มาค่ะ ก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆนะคะ มาค่ะ มามามา เดี๋ยวจะพากินข้าวนะคะ มาค่ะวันนี้ โอ้ยหมาหน่อยมันฮ้อง หมามันเอ๋ย มันเข้าบ้านบ่ได้นะคะ มันเลยฮ้องนะคะ มาค่ะ แซ่บค่ะแซ่บ อืมมันหอมอยู่หั่นล่ะ
แต่คุณสาทำตามมติของสมาคมนะคะ
ต้นนี้ดอกกระเจียวเนาะ นี่ค่ะหน่วย
มติอะไรคะคุณพี่
หน่วยบักอื้อ
วีก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการ
บักอื้อหน่อยยอดมัน
ทำไมวีไม่เห็นรู้เรื่องเลย ก็คุณวิเป็นคนที่ถูกประท้วงไงคะ พี่ถึงไม่ได้ให้เข้าร่วมประชุมด้วย คุณวิเลยไม่ทราบว่าเราจะทำแบบนี้
ตุ้ย
เราหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับทุกฝ่ายแล้ว
ตุ้ยป่น
ไม่อย่างนั้น คุณวิก็คงจะโดนคนมองในแง่ไม่ดี ในฐานะนายกสมาคม
บักมะระ
พี่จะรับผิดชอบเรื่องนี้เองค่ะ ถ้าคุณวิจะโกรธให้มาโกรธที่พี่คนเดียวนะคะ คุณพี่คะ คุณวิคะ คุณวิไม่ควรจะโกรธท่านนายกนะคะ
บักมะระปลอดสารบ่เผ็ดบ่ขมนะคะ
จริงๆแล้วคุณวิควรจะขอบคุณพวกเราต่างหาก แล้วก็ขอบคุณคุณธันธิกาด้วย ขอบคุณด้วยนะคะ คุณธันธิกา เท่าที่ฟังมาตลอด เข้าใจนะคะว่าพวกคุณหวังดี
ดอกกระเจียว
ไม่อยากให้นวิโดนตำหนิ ใช่ค่ะ คุณธันธิกาเข้าใจถูกแล้วล่ะค่ะ
รสรสชาติก็
สมาคมของพวกคุณจัดตั้งขึ้นเพื่อที่จะทำความดี
รสชาติจะคล้ายๆกับ
ช่วยเหลือเด็กๆที่ด้อยโอกาส
อ่าอิหยังเขาเอิ้น
ดิฉันขอชื่นชมมากนะคะ ในแง่ของความตั้งใจ แต่ก็ไม่ควรใช้ดิฉันให้มาทำอะไรในแบบที่ดิฉันไม่อยากทำแบบนี้
ข่า ซ้ำกันนำข่า มันเหมือนกันกับข่า
คุณพันธิดาคะ เอาเป็นว่า
ข่าอ่อน
ฉันขอโทษแล้วกันนะคะ แต่ฉันจำเป็นที่จะต้องทำเพื่อแก้ไขสถานการณ์ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องอธิบายอะไรแล้ว
อันกินบ่เบิดเดี๋ยว มื้อแลงพี่เบียร์ก็จะเอาไป
แล้วก็อย่าพยายามดึงดิฉันเข้าไปในเกมของพวกคุณเลยค่ะ
ผัดน้ำมันหอยนะคะ กินได้คือกัน
เดี๋ยวเกมของพวกคุณจะหมดสนุกเปล่าๆ คราวนี้ นวิรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าทันทีไม่เคยคิดไม่ดีกับนวิเลย ทันทิพย์ ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆนาก็ขอโทษด้วยแล้วกัน ค่ะ ทันทีขอตัวก่อนนะคะ
แต่กี้บ่พี่เบียร์บ่กินอั่น บ่กินผักเลยค่ะ อืม
ท่านครับ งานเลิกแล้วยังไม่กลับเหรอ
พอดีคุยกับคนโน้นคนนี้อยู่ คุณรอภรรยาคุณละ
ใช่ครับ ไม่รู้ว่าชักช้าอะไรอยู่
ก็คนสวยกันแบบนี้ละ เขาก็ต้องพิถีพิถันในการแต่งหน้าแต่งตัวหน่อย ก็ต้องให้เวลาเขา ตอบแทนความสวยที่เขาให้เป็นอาหารตากับเราคุณปะล่ะ
ขอบคุณมากนะครับท่าน วันนี้ผมรู้สึกโชคดีเหลือเกินที่ได้รับคำแนะนำจากคนที่ขึ้นชื่อเรื่องของการรู้ใจผู้หญิงที่สุด แต่ว่าผมคงไม่มีเวลาที่จะมายืนคุยกับท่านอีกแล้ว ขอตัวก่อน
คุณตัดสินใจได้ถูกต้อง
บักมะระน้อย
ในทุกเรื่อง
แบบว่า
ที่คุณเชื่อและทำตามภรรยามาโดยตลอด
เราปลูกบ่ได้ใส่สาร
ท่านพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงครับ
เร่งดอกเร่งหน่วยเร่งหยังเฮ็ดให้มันใหญ่นะ
คุณก็รู้นี่ว่าเรื่องอะไรบ้าง
มันก็เลยเป็นหน่วยขอหลอขอแหล่
ภรรยาคุณเป็นคนสวย และเก่งสมคำร่ำลือ วันนี้ยิ่งเห็นเธอไกลๆยิ่งสวย ฝากบอกภรรยาคุณด้วยนะว่าวันนี้ เธอทำให้ผมประทับใจมาก
มักบ่ผู้สาวกินป่นกบ <laughs> โอ้บอกหน่อย
ท่านครับรถพร้อมแล้วนะครับ เอ่อไม่ทราบว่าคืนนี้ท่านมีอะไรจะให้ผมรับใช้อีกไหมครับ คือ พอดีผมมีธุระด่วนที่ต้องรีบจัดการนะครับ ครับท่าน ขอบคุณมากนะครับ
ขึ้นมาอ้วนหน่อยบ่
คุณธนิกาครับ ผมไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลยนะครับ
เหรอคะ ฉันจะพยายามเชื่อคุณนะคะ คุณอัยรา
โหแต่คุณต้องเชื่อผมครับคุณธนิกา ผมแค่อยากจะอธิบายให้คุณธนิกาเข้าใจ
เดี๋ยวไปจัดการมันหน่อยก็
คือ โชว์รูมของผมเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลยนะครับ
แล้วการที่จู่ๆคุณก็โทรหาผอฉันตอนใกล้เวลางาน และผอฉันก็ส่งฉันมาช่วยงานคุณ แล้วอยู่ๆคุณสาวิกากับท่านนายกสมาคม ก็เข้ามาทักฉันพอดี ทั้งหมดเนี้ย คุณกำลังจะบอกฉันว่ามันเป็นแค่เรื่องบังเอิญเหรอคะ
ผมก็แค่อยากให้โชว์รูมของผมมามีส่วนร่วมในงานนี้นะครับ
แห่งย้ำมาไก่กว่าเก่า
ก็เลยต้องไปรับลูกเขามา
สารภาพมาได้แล้วเหรอคะ
ธนิกาครับ ผมเป็นเพียงแค่นักธุรกิจตัวเล็กๆครับ การที่เราได้รับโอกาส มันก็ไม่ได้มาพร้อมกับทางเลือก ผมขอโทษธนิกานะครับ แต่ผมสัญญาเลยนะครับ ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นอีก
ฉันต้องกลับแล้ว ขอตัวละค่ะ
เอาพอดีเลยครับเดี๋ยวผมขับรถไปส่งเอง
อันนี้สิแข็ง อืม
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันกลับเองได้
ยำบ่ได้หรอก
แต่ว่า
วันนี้ดิฉันรบกวนคุณมามากพอแล้ว
อืม
ขอบคุณนะคะ
ตุ๋ยป่นอืม
คุณธันธิกาครับ เป็นหลานสาวแท้ๆของคุณวิทู เห็นว่าคุณวิทูเพิ่งเปิดตัวหลานสาว เมื่อตอนงานวันเกิดที่ผ่านมาครับท่าน
ชันติกา สวย ฉลาด แต่หยิ่งนิดๆนะ สงสัย ดี เอ็น เอ ของน้าและหลานสาวบ้านนี้จะเหมือนกัน ไปหาข้อมูลเพิ่มเติม ฉันต้องการรู้ทุกอย่างของผู้หญิงบ้านนี้
ครับท่าน
ทางนี้ครับ คือ คุณวิทูให้ผมไปส่งคุณนะครับ เชิญครับ ไปเลยพี่
นี่คุณ ฉันว่าฉันดูสายตาท่านออก เวลาที่มองอีวิทูนั่นน่ะ
บ่มาละ
ผมว่าผมก็มองสายตาท่านออกเหมือนกันนะว่าตอนเนี้ย ท่านกำลังสนใจผัวเมียจอมปลอมนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
ก็น่าจะจริงนะคะ เพราะตั้งแต่ไอ้เวทเนี่ยมันไปหาเรื่องท่านที่สนามกอล์ฟเนี่ย ท่านก็ดูสนใจอีคู่นี้มากเป็นพิเศษเลยแหละ
ถ้าบ่ปลูกเองบ่ได้กินได้หน่อเขาว่าแค่ใดวะ
ผมว่าถ้าท่านสนใจขึ้นมาจริงๆแล้วเราก็ เราควรจะได้อะไรจากเรื่องนี้หน่อยคุณว่าไง
หน่วยอ่อนๆ
คืนนี้คุณจะออกไปข้างนอกอีกเหรอคะ
อ้าว ผมลืมบอกคุณเลยอ่ะพอดีผมมีนัดกับลูกค้าไว้จะคุยงานกันต่อ
อืม ป๋าค่ะ หนูรอป๋าอยู่นะคะ ตอนนี้เพื่อนคุณน่ะเป็นไอ้พวกนี้ไปแล้วเหรอ
เฮ้ย คุณรู้ password ผมได้ไงเนี่ย
ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่อง คุณบอกมาเดี๋ยวนี้นะว่าอีกะหรี่เนี่ยเป็นใคร
ก็ไอเด็กเอ็นตามผับทั่วไปแล้วผมจ้างพวกเขามาเนี่ยมา entertain ลูกค้าก็เท่านั้นโอ๊ย
เอ๊ะ เด็กเอ็นที่ไหนจะกล้าไลน์หาคนแบบนี้ฮะ
นี่คุณจะดราม่าทำไมเนี่ยฮะหน้าผมไม่ลอยหมดแล้วเนี่ย
คุณชั่วจริงๆเลยนะ คุณเอาฉันไปขายตัวให้กับท่าน แล้วคุณก็เอาเงินเนี่ยเงินที่ได้เนี่ย ไปเลี้ยงพวกนี้เหรอ
สงบสติอารมณ์หน่อยคุณสาผมบอกว่าไม่มีอะไรไง
มันจะไม่มีได้ไงคุณคิดว่าฉันโง่เหมือนพวกหรือไงอ่ะคุณจะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ
คุณสาหยุดคุณเป็นบ้าอะไรเนี่ยผมบอกว่าหยุด
คุณบอกมาเดี๋ยวนี้นะว่าทุกวันนี้คุณไปนอนกับมันใช่ไหม
มันไม่ไปทั้งนั้นแหละคุณสา
มันจะไม่เกี่ยวได้ไงก็คุณเอามันนะคุณไม่เอาฉันนะ
อ๋อ ที่โวยวายอยู่เนี่ย คืออะไร ของขาดว่างั้น พอช่วงนี้ไอ้แก่นั้นไม่เรียกหน่อยอยู่ไม่ได้แล้วใช่ป่ะ
ทำไมคุณนี่มันแย่
คุณสา
ไม่ได้
ไป
คุณชนะคุณกลับมาอยู่นี่
สาทุกวันเลย
อาจจะเป็นสาวสังคมอีกคนแล้วเหรอ
หนูไม่ได้เต็มใจอยากไปเลยนะคะ
แต่ก็ไม่ปฏิเสธ
มึงอยากเป็นหอยแก่นั้นมากใช่ไหม
ไอ้ชั่ว
มันมีน้ำอยู่ในนี้มันมีน้ำอยู่ในผัก
แต่การจัดแต่งทรงผมกลับทำให้ผมแห้งเสียแพนทีนสูตรใหม่ผสานสูตรโปรวิตามินและ Rice Oil Essence ของญี่ปุ่น ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียให้เส้นผมดูแข็งแรง
น่ารัก
ผมพร้อมก็พร้อมไปต่อ อากาศที่สดชื่นเย็นสบายจากธรรมชาติ อากาศสดชื่นเย็นสบายภายในบ้าน บอกลาฝุ่นละอองด้วยระบบกรองอากาศ ห้า ขั้นตอน พร้อมกำจัดแบคทีเรียภายในเครื่องด้วย ยู วี Nano แอล จี Duo Cool ThinQ
ป่นเบิดล่ะ อุ้ย บีดแบบแห้ง
อมรินทร์ทีวี
คุณผู้ชมยี่สิบห้าบาทถูกมากอ่ะ มันถูกเพราะว่าอร่อยอร่อยอยู่แล้วจิตวิญญาณไง แปดสิบ ปี อายุ แล้วทำเองทุกอย่างสูตรของคุณยายมาตั้งแต่แรก
ขอบคุณค่ะ
มันอร่อยเพราะอะไรคุณยายไหนเล่าให้ฟัง
ไม่บอกหรอก
อ้าวตายคุณยาย
แซ่บจ้ะ
ตกลงคุณยายให้ผมทำทั้งวันเลยเนี่ย
ทำทั้งวันเลย จะได้จำไว้
พยานปากเอกเสาร์นี้พบกับข่าวการส่งอาหารสุดแปลก
ไม่คิดเหมือนกันว่า
ขอบคุณนะคะที่รับชมรับ เบิ่งอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ของพี่เบียร์ด้วยนะคะ พี่เบียร์เป็นแบบ
คนเดียว
ก็คือก็คือจุดเริ่มแรกนะคะ เริ่มต้นที่มาเฮ็ด YouTube กับยังไม่ทันได้มีใครรู้จักแล้วก็ยังบ่ทันได้มีคนแบบอยากเบิ่งเพราะแนวอยากแนวกินเฮาก็บ่ได้เลิศบ่ได้หรูบ่ได้อิหยังหลายปาน แบบหวือหวามีแต่อาหารบ้านๆของเราของเฮานี่ล่ะค่ะ
บ้านและสวนสัปดาห์
ขอบคุณนะคะ
นี้จะพาไปพบกับบ้านที่กลมกลืนกับธรรมชาติมาก